ในกาลสมัยที่แสงแห่งธรรมอาบชโลมชมพูทวีป ท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกมะลิที่บานสะพรั่งณกรุงราชคฤห์ยังมีบุรุษผู้หนึ่ง ที่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง หน้าที่ที่ต้องรักษาด้วยชีวิต กับศรัทธาที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเขาไปตลอดกาล
ดอกมะลิเหล่านี้คือชีวิตของข้า หากขาดส่งแม้เพียงวันเดียว อาญาประหารคงมาถึงตัว
พลันนั้น ราวกับโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เมื่อพระรัศมีสีทองปรากฏขึ้นตรงหน้า เหนือกว่าความกลัว คือความปิติที่เอ่อล้น จนยากจะถอนสายตา
พระพุทธองค์ ข้าไม่เคยพบความสงบเช่นนี้มาก่อน ทรัพย์ของพระราชาเลี้ยงข้าได้เพียงชาตินี้ แต่พระพุทธองค์คือเนื้อนาบุญชั่วกัป
ดอกมะลิ8กำมือแลกด้วยหนึ่งชีวิต เขาสลัดทิ้งซึ่งความกลัวตาย เพื่อส่งต่อความศรัทธาให้เบ่งบานอยู่เหนือกาลเวลา
ข้าขอถวายชีวิตและดอกไม้เหล่านี้เป็นพุทธบูชา
จากตำนานการบูชาด้วยชีวิต สืบสานสู่ความประณีตที่ยังมีลมหายใจ เพราะมาลัยทุกพวงคือความตั้งใจที่ส่งต่อจากมือสู่หัวใจ สัมผัสความหอมบริสุทธิ์ และศิลปะแห่งการร้อยเรียง ที่มาลัยป้าน้อย ท่าน้ำนนท์ที่นี่เราคัดสรรดอกไม้ที่สดที่สุด เพื่อให้ทุกพวงมาลัยของคุณเป็นพุทธบูชาที่งดงาม ไม่ว่าจะเป็นการบูชาพระ หรือมอบแทนความรัก ให้มาลัยป้าน้อยเป็นสื่อกลางของศรัทธา มาลัยป้าน้อยท่าน้ำนนท์ความงามที่ร้อยด้วยหัวใจ